สวัสดีเกษตรกร ชาวสวนยางนะครับ วันนี้เราจะพามาดูยางพาราของเรานะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง นี่ครับก็มาดู นี่เป็นมีดที่ ที่หกแล้วเนาะ หยอดน้ำกรดแล้ว ก็ถือว่า ไหลน้อยนะเทียบกับสวนคนอื่นนะ จะ พามาดูหน้ายาง อันนี้เปิดถือว่า ถือว่าตามมาตรฐานของ ของยาง ทั่วๆไปจะเปิดหน้าประมาณนี้ อ่าแล้วพอดีมีเพื่อนไปทำงานที่ภาคใต้ เขา มาเปิดหน้ายางให้ใหม่ก็คือ หน้าหน้าเล็กแค่นี้ อ่าแล้วก็ อันนี้ผมกรีดเองเพราะว่า เพราะว่ามันจะเป็น มีดแรกๆเลยมันจะยาวแต่มีด พอเพื่อนมาแนะนำให้กรีดหน้าเล็ก ก็เลยทำตามมัน หลายต้นเลยเพื่อนมันมาเปิดให้ ถามว่ามันไหลไหมมันก็ไหลนะ แต่ แต่พอเรามาเปิดหน้ากว้างแบบเนี้ยมันรู้สึกว่ามันไหลเยอะขึ้น หน้าเล็กมันก็ไหลอยู่แต่ว่าหน้าเนี้ยมันจะไหลเยอะขึ้น อ่าต้นนี้มันจะเห็นได้ชัดเลยว่าต้นนี้ มันจะไหลขึ้นอ่า ส่วนมากยางพาราของบ้านเรา ก็จะปล่อยให้กิ่งมัน คล้ายๆแบบว่าเราต้องมาแต่งกิ่งอะตอนเล็กๆอะ พอแต่งกิ่งเสร็จปุ๊บ ต้นยางมันก็จะสูงชะลูดขึ้นไปเหมือนเหมือนเหมือนต้นเนี้ย สูงขึ้นไปแบบนี้เลย แต่ว่า เราไม่จำเป็นต้อง แต่งกิ่งก็ได้นะทำให้มันมีกิ่งอยู่ ทำให้มันมีกิ่งอยู่หมายความว่าถ้าเกิดเหมือนเป็นต้นแบบนี้ ก็ปล่อยไว้มันเป็นสองกิ่งไปเลยไม่ต้องตัด อ่า เนี่ยอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องแต่ง ให้กิ่งมันชะลูดขึ้นไป มันก็ดีนะ ต้นนี้ก็ถือว่าไหล หน้า หน้าก็หุบ หุบหน้าจากเมื่อก่อน ไปขนาดนี้นะเมื่อก่อนจะกรีดกว้างแต่ตอนนี้เหลือหน้าแค่นี้ มันก็ไหลดีนะอันนี้คือ นี่คือมีดมีดแรก อ่ามีดแรกอ่ะจะไหลดีแต่มีดต่อไปไหลไม่ดี เป็นที่คนกรีดเนี่ยเห็นไหมต้นอย่างเงี้ย ก็ไม่ก็ไม่ต้องแต่งปล่อยไปเลย ก็คือต้นนี้ก็ถือว่าไหลดีนะ ถามว่าทำไม กรีดแบบนั้นแบบนี้คือทดลองไงว่า หน้าแคบแค่นี้ กับหน้ากว้างขนาดนั้นอ่ะมันจะเยอะหรือมันจะน้อย แล้วตรงเนี้ยมันก็ถึงวงตรงนี้ไงเพราะว่าถ้าเกิดกรีดต่อไปมันก็คงกรีดไม่ได้แล้วตรงเนี้ยใช่ไหมมันแคบเกินไป มันก็ติดต้นนี้ด้วย ก็ถือว่าไหลดีอยู่ ต้นนี้ก็ถือว่าไหลดี พอได้พอได้เลย อ่าก็จะมาดู กันต่อ เห็นไหมต้นยางของผมก็จะเป็นต้นยาง ซ่อมมาก เยอะมาก แต่เป็นสวนยาง น่าจะเป็นสวนเดียวแล้วมั้งที่ว่า ปล่อยให้หญ้ารกขนาดนี้ ไม่ได้ฉีดไม่ได้อะไรเลย ดูต้นยาง ดูจากกล้องก็จะแบบ เออต้นต้นเล็กแต่ มาดูจริงๆแล้ว มันก็ถือว่าโอเคนะประมาณเกือบยี่สิบปี ก็จะมีต้นเล็กบ้างต้นใหญ่บ้างอ่า ก็ส่วนมากก็จะเป็นยางซ่อมเห็นไหม ก็จะหายไป ผ่านมานี้ ก็จะหายไปเห็นไหมต้นยางเราจะหายไปแล้วก็ต้นไม่เท่ากัน ในสวนยางก็จะมีสาลาอินโด แล้วก็ หนอ ดู ต้นไหนที่ นี่ไม่ได้ ไม่ได้ใช้ยาบำรุงนะไม่ได้ใช้อะไรทั้งนั้น น้ำยางก็เลยค่อนข้างออกน้อย แล้วก็ต้นมันจะสูงชะลูดใบเท่าเม็ด ใบเท่าใบมะยมอ่าก็จะมีขาเขากันไป แต่ละแถวนี้ก็คือตายครึ่งหนึ่งได้ครึ่งหนึ่ง มาแถวนี้ก็มีต้นเล็ก แล้วก็มีต้นใหญ่ แล้วก็หายไป หายไปอ่าแล้วก็มานี้ พอมาถึงนี้ก็ไปทางนู้นก็หายไป ต้นยางพื้นที่ทั้งหมดสิบสี่ไร่มีต้นยางประมาณสี่ร้อยเกือบเกือบห้าร้อยต้น ประมาณนั้น อ่า แล้วก็ ทุกแถวจะตายหมด สำคัญที่สุดเลยคือ เนี่ยตายไปเลย สำคัญที่สุดคือเรา ปีแรกสองปีแรกเราต้องอย่าให้มันตาย ถ้ามันรอดปีนั้นได้ก็จะ รอดได้สบายเลยอันนี้ก็คือต้นที่เราซ่อม มันไม่ทันกันอยู่แล้วต้นที่ซ่อมเนาะ เห็นไหมต้นนี้ก็คือ ยางต้นยางพารา คือกิ่งพันธุ์มันหายไปก็จะเหลือแค่ เป็นต้นยางพาราจะสังเกตได้ต้นมันจะแห้งๆแตกๆอย่างเงี้ย น้ำยางก็ไม่ไหลนะ ถามว่ากรีด กรีดลึกๆหน่อยเนี่ยเห็นไหมอันนี้กรีดบาดลึกจนถึง เนื้อไม้แล้วมันก็ไม่ไหล มันน่าจะอยู่ที่การบำรุง หลังจากที่มีสละอินโดมีนอแล้วก็มีต้นหมาก ประมาณนี้ครับส่วนเรามีต้นปาล์มด้วย มันมากับสละอินโดเนาะ โอเคครับผมอันนี้ให้ดูแค่ คร่าวๆ แค่นี้มีกล้วย มีมะม่วง ประมาณนั้นครับ ก็ต้นจะไม่ใหญ่เท่าไหร่ ต้นเนี่ย ถามว่า มันมีกิ่งเยอะ มันก็มันก็เหมือนว่ากรีดหมดตรงนี้แล้ว ตรงกิ่งมันก็กรีดได้อยู่นะ แต่ก็มันก็จะลำบากหน่อย เนี่ย เห็นอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่ายิ่งกิ่งเยอะ ยิ่งน้ำยางไหลเยอะ แต่นี่มันต้นน้อยครับก็เลย ผลผลิตได้แค่นั้น นี่ครับก็จะมีกล้วยมีอะไรต้นยางมันตายเยอะ ก็จะเวิ้งไปเลยเห็นไหมแล้วตรงโซนนี้ก็ไม่มีเลย มันตายเยอะมันมันรกไง อืม โอเคครับเราก็มารีวิวคร่าวๆให้ดู ตอนนี้เรากำลังจะใช้ น้ำหมัก มาลด ในสวนเรา ก็จะดูว่า มันจะได้ผลอย่างที่อาจารย์ท่านหนึ่งพูดหรือเปล่า ของครูครูสาเอม กำลังดู YouTube เขาอยู่ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก แต่อยากให้แกทำคลิปต้นเล็กๆมาให้ดูบ้าง ว่า ต้นเล็กๆของแก มันไหลไหมน้ำยางไหลไหม ไหลเท่าไหร่ เห็นแต่ต้นใหญ่ๆที่เขา ให้มา ว่ามันไหลมาก เจ็ดมีด ก็แปลงเบอร์สิบเก้าเบอร์สิบเจ็ดเบอร์สิบห้าอะไรเงี้ยเต็มอืม ประมาณนั้นครับ โอเคครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วเราจะอัพคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้ดูใหม่ นะครับจะมีสาหร่ายอินโดมีหมาก มีนอ อยู่ในนี้ โอเคครับผมสวัสดีครับ